โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับช่วงพากินนะครับอ่ะช่วงพากินใน part นี้นะครับ ผมจะพามากิน เป็นขนมที่ผมรอกินมาค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ ขนมเนี้ยถือว่าเป็นของฝาก จาก จังหวัดนครสวรรค์เลยนะครับ ก็เลย ในที่สุดก็ได้กลับมากินสักทีนะครับ อันนี้ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผมไม่ได้ มีโอกาสไปจังหวัดนครสวรรค์นะพอดีแม่ผมอะ ไป น่าจะไปต่างจังหวัดมาผมจำไม่ได้ว่าไปจังหวัดอะไรแล้ว ขากลับอะ แม่ผมอะแวะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็แน่นอนก็ต้องแวะร้านนี้อยู่แล้วเนาะ ถ้าเป็นโมจิก็ต้องนึกถึงจังหวัดนครสวรรค์อยู่แล้วนะครับ ก็เลยซื้อมาฝากผมกล่องหนึ่ง นี่เลย ก็เลยถือโอกาสเนี้ยเดี๋ยวจะมา พากินกัน นะครับ ถือว่าขนมโมจิเนี่ยเป็นขนมที่โอ้โหผมตั้งหน้าตั้งตารออยากจะทำนะ รู้สึกผมยังไม่เคยทำสัก part เลยมั้ง <laughs> ถ้าเคยพาไปแล้วก็ขออภัย แต่เหมือนผมจำได้นะว่ายังไม่เคยมาทำคลิปเลยนะครับ ยังไม่ได้มาทำพากินนะฮะ อันนี้เป็นรส ไส้ถั่วเป็นไส้ถั่วล้วนนะครับ หน้ากล่องเขียนตรงนี้นะครับ ไส้ถั่วล้วนส่วน จำนวนชิ้นเขาบอกว่า มีอยู่8ชิ้นนะครับ นี่จำนวนชิ้นจะเขียนอยู่ตรงนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อ๋อ นี่ตรงนี้ก็จะแปะ ก็คือเป็นวันเดือนปีผลิตแล้วก็วันหมดอายุ นะครับ ผลิตเมื่อ 16 เมษายน ปี 65 นะครับ หมดอายุก็คือ 30 มิถุนา ปี 65 นะครับ ก็อีกหลายวันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่มแกะเลยอันนี้ผมยังไม่แกะเลยนะ นี่แกะสดๆเลย นี่ครับ ใครที่เคยไปจังหวัดนครสวรรค์แล้ว แวะซื้อขนมโมจินี่ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะ ก็จะห่อมาเป็นแบบนี้นะครับเขาจะใส่เป็นกล่องเนาะ คือผมเคยไป โหกล้องมืด แป๊บนึงนะฮะ โอเค ก็คือผมเคยไปนครสวรรค์อยู่รอบนึงก็น่าจะ 2-3 ปีได้แล้วมั้งก็คือ ตอนนั้นก็ไม่ได้เชิงไปเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ครับ แค่แบบ ขี่ผ่านเฉยๆครับ ก็คือผม จำไม่ได้แล้วไปเที่ยวจังหวัดอะไร แต่ผมจำได้ว่าขากลับอ่ะ ผมผ่านนครสวรรค์พอดีแล้วแม่ผมก็เลย ก็คือผมไปกับแม่ผมแล้ว ก็เลยแวะร้านนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครเคยไปเนี่ย มีขนมหลายแบบเลย แล้วก็ขายเยอะมากนะครับ แล้วก็มีอันนึงคือขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะนี่ก็โอ้โหอร่อยนะเคยซื้อมากินอยู่ตอน ที่แวะร้านเนี้ยนะครับ แล้วก็ ขนมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมบอกเลยว่าของเด็ดของเหมาะของฝากเลยแบบมาฝากให้ญาติอย่างเงี้ยแบบ ตอนจะกำลังจะกลับบ้านอะนะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่ากล่องละเท่าไหร่นะ จำไม่ได้ว่ากล่องเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวแกะเลย นี่นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับ อันนี้ น่าจะซอง กันความชื้นปะ น่าจะใช่นะ แบบ เราจะเห็นขนมบางอย่างที่เขาจะใส่เข้ามา เขาเรียกน่าจะซองกันความชื้นแน่เลย ถ้าให้ผมเดา อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ ผมก็ยังถ่ายนอกบ้านเหมือนเดิมนะครับ เหมือน part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วที่พากินนะฮะ มาชิ้นแรกครับ กินในรอบหลายวัน เดี๋ยวผมจะดูไส้ข้างในนะฮะ นี่ครับ ไส้ข้างใน เป็นอะไรที่คิดถึง โห ถ้า ซื้อขนมเปี๊ยะมาด้วยจะดีมากเลยฮะ เพราะว่าอีกอันเลยที่ผมชอบเวลา แวะร้านเนี้ยก็คือขนมเปี๊ยะนะฮะ เหมือนถ้าผมจำได้ตอนที่เคยไปอ่ะ เหมือนจะมี ทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อ่ะใช่ป่ะขนมเปี๊ยะ แต่ก็บรรจุลงกล่องนะ เหมือนตอนที่ผมเคยไปอ่ะ เหมือน ช่วงนั้นเป็นช่วง ก่อนเกิดโควิดไง เพราะว่าโควิดมาประมาณช่วงปี63ใช่ปะ ผมก็ ไปเที่ยวก่อนปี63นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเผื่อใครสงสัยเนาะว่าผมเป็นคน จังหวัดอะไรนะฮะ ผมเป็นคนจังหวัดพิจิตรนะฮะ ตั้งแต่เกิดเลยเป็นคนจังหวัดพิจิตร นะครับ ก็คือเคยไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้ว ขากลับอ่ะ ผมส่วนใหญ่ผมจะผ่านเส้นจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ เวลาจะกลับพิจิตรอะฮะ ผ่านนครสวรรค์หรือไปเที่ยวขาไปก็ผ่านนครสวรรค์เช่นกันนะฮะ แต่จะแวะซื้อตอนขากลับ นะฮะ เป็นของฝาก อาจจะฝากให้ญาติ ฝากให้พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ที่บ้านนะฮะ นี่ชิ้นที่2นะฮะ เนี่ยครับ ชื่อกล่อง ไอ้ไม่ใช่ชื่อกล่อง เขาก็เขียนบอกชัดเจนนะครับ เขียนอย่างเงี้ยว่า ของฝากจากนครสวรรค์แน่นอนเนาะเหมือนซื้อฝาก ให้ญาติที่บ้านอย่างเงี้ย ซื้อให้ตายาย แบบเรากลับมาจากเที่ยวอย่างเงี้ย แบบเราเที่ยวเสร็จก็แวะซื้อของฝากเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอะเนาะ เป็นอะไรที่คิดถึงเลยนะ ตัวขนมโมจิเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะ พากินขนมเปี๊ยะด้วย ถ้ามีโอกาสนะ สักวันหนึ่ง แม่ผมอาจจะแวะ จังหวัดนครสวรรค์อีกก็ได้นะ เดี๋ยวจะซื้อขนมเปี๊ยะมา จะดูอันถูกๆหน่อยครับ <laughs> บางทีแพงไปก็ อาจจะ เดี๋ยวดูก่อนเพราะผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะฮะกล่องหนึ่ง เพราะว่า มีทั้งอาจจะมีทั้งชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ได้นะ อ่ะหมดไปแล้วนะฮะชิ้นที่สอง อ่ะชิ้นที่สาม น่าจะมีไส้อย่างอื่นด้วยครับ ก็คือน่าจะไม่มีอยู่ไส้เดียวหรอก ก็เหมือนเดิมนะฮะถ้ามีโอกาสก็ จริงๆอ่ะใจผมอยากไปซื้อ <laughs> แบบอยากไปเลือกดูเองนะ ถ้ามีโอกาสได้แวะจังหวัดนครสวรรค์อ่ะ อยากจะไปเลือกดูมากกว่า เพราะว่าเราได้เห็นกระตาไงเฮ้ยว่าที่ร้านเนี่ยมีขนมอะไรขายมั่ง มีโมจิรสอะไรบ้างนะฮะ ช่วงที่ผม แวะช่วงนั้นน่ะที่ผมบอกเนาะคือ ช่วงนั้นไปเที่ยว ก่อนที่จะเกิดโควิดอ่ะ ตอนนั้นที่ผมแวะร้านนั้นคนเยอะมาก คนเยอะมาก โอเค ตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่ง สอง สาม เหลือ5ชิ้นนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวขอกินชิ้นสุดท้ายนะครับ กล้องชอบมืดตลอดเลย ชิ้นสุดท้ายก่อนจบคลิปเนาะ โอเค หมดไปนะฮะชิ้นที่สี่ผมก็กินไป4ชิ้นนะฮะ เดี๋ยวที่เหลือผมไปให้ยายผมแล้วกัน ผมไม่ได้กินทีเดียวหมดนะเดี๋ยวผมจะแบ่งไว้ให้คนอื่นบ้าง ก็คือผมจะกินครึ่งๆไง เดี๋ยวเก็บใส่กล่องเหมือนเดิม โอเค เรียบร้อย <coughs> โอ้ย อากาศร้อนด้วยฮะ อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ พากินขนมโมจินะครับ ไส้ถั่วล้วนเนาะ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก ของกินที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอที่อยากจะกลับมากินมาก แล้วก็เหมือนจะยังไม่เคยนำมาพากินเลยเนาะ ก็เลย นำมาทำคลิปพากินก็แล้วกันนะครับสำหรับ ขนมโมจินะครับ อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ ใน part หน้าผมจะไปพากินอะไรนั้นนะครับ ก็ติดตามชมกันได้ในคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะนะครับ โอเค เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย